ครูกายแก้ว เปิดตำนานบรมครูผู้เรืองเวทย์กับความเชื่อประทานพรความร่ำรวย จนเป็นที่เลื่องลือไปในหมู่พ่อค้าแม่ค้าไปไกลถึงต่างประเทศ พร้อมบอกพิกัดสถานที่ไหว้และคาถาบูชาเช็คเลย หลังจากตำรวจเฉลยถึงสาเหตุการจราจรติดขัดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาบริเวณถนนรัชดาภิเษกขาเข้าเป็นอัมพาตชั่วคราว รถติดสะสมต่อเนื่องจนถึงสะพานพระราม 7 นั้น เกิดจากรถพ่วงบรรทุกรูปปั้นขนาดใหญ่จากโรงหล่อจังหวัดราชบุรี เพื่อไปส่งยังโรงแรมแห่งหนึ่งแยกรัชดาลาดพร้าว ติดคานสะพานลอยคนข้าม โดยรูปปั้นเป็นคนกึ่งนกมีปีกเล็บยาวสีแดงและเขี้ยวสีทอง ทำให้หลายคนสงสัยว่ารูปปั้นขนาดใหญ่ที่บรรจุอยู่ในหลังรถนั้น ที่จริงแล้วเป็นรูปปั้นของอะไร ครูกายแก้วหรือที่หลายๆคนรู้จักกันในนามพ่อใหญ่บรมครูผู้เรืองเวทย์นี้มีที่มาที่ไปปรากฏมากับพระธุดงค์ที่จังหวัดลำปาง จากการที่พระธุดงค์ได้ไปธุดงค์ทำสมาธิที่ปราสาทนครวัดนครธมประเทศกัมพูชา และต่อมาก็ได้มอบครูกายแก้วนี้ให้กับลูกศิษย์นั้น ก็คืออาจารย์ถวิลหรือพ่อหวินนักร้องเพลงไทยเดิมของกองดุริยางค์ทหารสมัยก่อน ผู้เป็นอาจารย์ของท่านอาจารย์สุชาติรัตนสุข ผู้สร้างองค์ปฐมของครูกายแก้วขึ้นในประเทศไทย ในครั้งแรกที่อาจารย์สุชาติได้มอบรับครูกายแก้วมานั้น องค์ครูมีขนาดเล็ก มีลักษณะคนนั่งหน้าตักเพียงแค่2นิ้วเท่านั้น และต่อมาครูกายแก้วก็ปรากฏให้อาจารย์สุชาติเห็นในนิมิต ในตอนนั้นเองอาจารย์สุชาติก็ได้ทำการวาดภาพครูกายแก้วจากจินตนาการ และทำการหล่อองค์ครูขึ้นเป็นองค์แรก มีลักษณะเป็นองค์ยืนคล้ายคนแก่นำไปไว้สำนัก จุดประสงค์ก็เพื่อเป็นการบูชาครูนั่นเอง โดยรูปร่างลักษณะขององค์ครูกายแก้ว ที่อาจารย์สุชาติสร้างขึ้นมานั้น เป็นลักษณะผู้บำเพ็ญกึ่งมนุษย์กึ่งนก มีปีกด้านหลัง มีเขี้ยวทองเพื่อสื่อสารถึงนกกาละเวก อ้างอิงตามหลักฐานที่ปรากฏอยู่บนกำแพงบายนที่มีประวัติของกาละเวก ซึ่งเป็นพวกนักดีดสีตีเป่า ถือเป็นครูของศาสตร์ศิลป์ทั้งหลายในยุคของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ของกัมพูชา ความเชื่อต่อบรมครูผู้เรืองเวท ครูกายแก้วมีลักษณะคล้ายนกกาละเวก สัตว์จากป่าหิมพานต์ที่มีเสียงไพเราะ ซึ่งช่วยดึงดูดใจคนที่ได้ยิน ช่วยโน้มน้าวใจในการเจรจาสื่อสาร ด้วยเหตุนี้ องค์บรมครูจึงเป็นที่นิยมในหมู่พ่อค้าแม่ค้า เป็นที่เลื่องลือไปจนถึงต่างแดน ประเทศจีน ไต้หวัน และฮ่องกง ในด้านการขอพรให้สำเร็จ ความร่ำรวย เจริญรุ่งเรืองเงินทอง วิธีการไหว้ขอพร การบูชาองค์ครู กายแก้วนั้น เหล่าศิษยานุศิษย์จะทำการบูชาครูด้วยธูป5ดอก และอาจถวายเครื่องสังเวยรวมด้วย เช่น ส้ม ของหวานช็อกโกแลตหมากพลู แล้วกราบไหว้องค์ครู หลังจากนั้นจะทำการถวายเงินที่ตู้แก้วของครูกายแก้ว และทำการเคาะจึงขอพรบอกกล่าวตามปรารถนาแก่องค์ท่าน สถานที่ไหว้ ผู้ที่อยากกราบไหว้ขอพรครูกายแก้วสามารถไปได้ที่เทวาลัยพระพิฆเนศสี่แยกห้วยขวาง เทวาลัยพระพิฆเนศบางใหญ่ ศาลพระพิฆเนศอาเขตเชียงใหม่ และเร็วๆนี้ในสถานที่แห่งหนึ่งย่านรัชดาลาดพร้าว